ไปเอามากดไลค์กดแชร์สิ
บ่ได้ดอกเดี๋ยวเขาสิว่าเป็นไข้เล่นเด้อ
เอา ก็เล่นสิ อ่า ตอนนี้เราก็ ใส่อะไรได้อะ ปกติตำหลวงพระบางนี่ก็จะใส่ คาปินะ แต่เราไม่มีคาปิเราจะก็ใส่
ตาปิด
หวานหรือเปล่าไม่รู้นะแต่น้ำตาลไปต๊อดหนึ่งจุบ เราก็จะใส่
อาจารย์ไม่ตำก่อน
ปลาแดกแทนพี่น้อง เสร็จแล้วก็ยุ่งก็ยุ่ง ปุปุอย่าให้มันละเอียด
ไก่ไก่ไก่ก็เลยสิไหม้
โอ้เราเอาไก่ออกก่อนพี่น้อง อ้าเราอุ่นเฉยๆ